สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิจกรรมสนุกๆนะคะของงาน Systema CJ Search 2013 กันอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้น้องๆผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง 40 คนทั้งชายและหญิงแล้ว ครั้งนี้ค่ะ น้องๆทั้ง 40 คนนะคะก็จะได้มาร่วมทำกิจกรรม Workshop สนุกๆ ที่ทาง Chic Channel เนี่ยได้จัดเอาไว้ให้ค่ะ ซึ่ง Workshop แรกนะคะเราจัดขึ้นที่ Chalachol Academy กับ Workshop Makeup Class ที่ทางผู้สนับสนุนที่น่ารักอย่างเครื่องสำอาง MAC ได้เตรียมทีมใหญ่จากพี่ๆ Event Artist ของ MAC มาจัดเต็มให้ความรู้กับน้องๆอย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับ Workshop จากเครื่องสำอาง MAC ในครั้งนี้นะคะมาในคอนเซปต์ MAC DIY Makeup Workshop ที่เครื่องสำอาง MAC ทีม MAC Artist มาสอน Workshop การแต่งหน้า Runway to Real Way ให้กับน้องๆ ได้เรียนรู้เทคนิค และรูปแบบการแต่งหน้าที่มีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจ โดดเด่นด้วยการเลือกเมคอัพสีสันที่ถูกต้องเหมาะกับตัวเอง โดย Workshop นะคะแบ่งออกเป็น 2 รอบด้วยกันค่ะ โดยรอบแรกเป็นคิวของหนุ่มๆ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ ปัญหาต่างๆ ให้กับพี่ๆ Event Artist ของ MAC ช่วยแนะนำวิธีและขั้นตอนอย่างถูกต้องในการแต่งหน้า ซึ่งน้องๆนะคะก็ตั้งใจและก็สนุกสนานมากๆค่ะ
นี่คือเราเลือกสีที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าข้างนี้เห็นไหมมีรอยจ้ำแดงอ่ะดูข้างนี้สิครับ
มาต่อกันที่รอบที่ 2 ของสาวๆบ้างนะคะ คราวนี้ค่ะสาวๆดูจะตื่นเต้นแล้วก็สนุกกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะสาวๆเนี่ยได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ รวมถึงเรียนรู้การแต่งหน้าให้เหมาะกับใบหน้าของตัวเอง เสริมจุดเด่นลดจุดด้อย และน้องๆก็สนุกสนานและแต่งหน้าออกมาได้ดีค่ะ
ใครที่มีหัวตาลึกใช้เทคนิคการใช้คอนซีลเลอร์สีขาวเก็บเข้าไปบริเวณหัวตาก่อน เพื่อจะทำให้บริเวณนี้ดู bright นะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นการเวิร์กช็อปแบบเรียกว่า DIY ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปที่ว่าด้วยเรื่องของการแต่งหน้าที่ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดดเด่นถ้าอยู่ใน backstage เขาเรียกว่า runway to real way แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราจะสร้างสรรค์ให้น้องแต่งหน้าตัวเองได้สวย และได้ดูโฉบเฉี่ยวแบบตัวเองทำอย่างไร มีเทคนิคง่ายๆ ที่จะมาแนะนำน้องๆ เพื่อจะทำให้น้องๆ แต่งหน้าเก่งมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้นะคะเครื่องสำอางแม็กก็ยังได้เตรียมรางวัลพิเศษให้กับน้องๆที่โดดเด่นตั้งใจ และแต่งออกมาได้เข้ากับตัวเองมากที่สุดอีก 2 รางวัลค่ะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนมีดังนี้ค่ะ แต่งหน้าได้เหมาะกับตนเอง การใช้สีและคอนเซ็ปต์ 10 คะแนน ความประณีตและความสะอาดสะอ้านอีก 10 คะแนนค่ะ และสุดท้ายนะคะโดดเด่นและประทับใจอีก 10 คะแนน รวมเป็นทั้งหมด 30 คะแนนค่ะ
ด้วยคะแนนโดยรวมแล้วนะครับ สูสีกันมากนะฮะพี่หนุ่มขอให้เป็น C 32 C 15 จริง ๆ แล้วนะครับ เวลาเห็นน้องๆ 40 คนแล้วมีความลำบากใจมาก ในลักษณะของเกณฑ์การตัดสินในการให้คะแนนในการแต่งหน้า น้องๆ ผู้ชายทุกคนนะครับ ซึ่งนะฮะจริง ๆ แล้วเป็นมือใหม่ สามารถแต่งหน้าตัวเองได้ดี เขาสามารถที่จะพัฒนานะครับในการแต่งหน้าตัวเองได้แบบไม่ลำบากใจเลย ผู้หญิงทุกคนนะครับมี basic ของการแต่งหน้าตัวเองแล้วบอกได้เลยครับ 10%แต่งหน้าตัวเองสวยมาก ยิ่งได้เทคนิคในการแต่งหน้าแบบ DIY ไปแล้วเนี่ยคือการแต่งหน้าแบบ เป็นตัวเอง ดูโดดเด่น แล้วดูสวยงามแบบเป็นตัวเองแล้วบอกได้เลยครับว่าวันนี้ผู้หญิงเนี่ยให้100คะแนนเต็มเลย ในนามของหนุ่มนะครับ และทีม MAC Cosmetic ก็อยากให้น้องๆที่มาเรียนในวันนี้ เอาประสบการณ์และทิปส์เทคนิคต่างๆ ที่พี่หนุ่มมอบให้ไปใช้ในเวทีการประกวด เพื่อจะให้ไปถึงจุดหมายนะครับ และนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถแต่งหน้าได้เหมือนกัน แต่งให้เป็นตัวเองโดดเด่นมีเอกลักษณ์นะครับ เหมือนเวิร์กช็อปนะครับ DIY ที่ MAC มอบให้ และขออวยพรให้นะครับ CJ Search ของผู้หญิงและผู้ชายทางของ Chic Channel เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จนะครับ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ภาพกิจกรรม Workshop แรกกับเครื่องสำอาง MAC ที่เรียกได้ว่างานนี้นะคะ น้องๆ ได้ความรู้กันอย่างอัดแน่นเต็มที่กันมากๆ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่น่ารักกับกิจกรรมดีๆ ที่เครื่องสำอาง MAC จัดเต็มให้กับน้องๆ Systema CJ Search ทุกคนค่ะ และคอยติดตามนะคะชมภาพกิจกรรมต่างๆ ของน้องๆ ผู้ผ่านเข้ารอบ Systema CJ Search 2013 ได้ตลอดที่ Chic Channel เท่านั้นค่ะ
Systema.